ไปซื้ออาหารนะคะ ตอนนี้กำลังจะไป ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ กำลังจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต กี้ได้โกยหิมะออกจากหน้ารถแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ หิมะตกทั้งวันค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นมาก กำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต เนี่ยสภาพ ชีวิตการเป็นอยู่ในเยอรมนีก็อย่างนี้แหละ ตอนนี้ตอนเช้าเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง จะออกไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยกำลังขับรถไปซูเปอร์มาร์เก็ต ให้ดู ให้ดู การเป็นอยู่ของ คนที่นี่ เพราะว่าอากาศเย็นมากจะไม่มีคนที่เดินออกมา เดินออกมานอกบ้าน อ่า ไม่มีใครเดินออกมานอกบ้านเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นเวลาฤดูร้อนก็ร้อนจัด แทบจะไม่มีคนออกมานอกบ้าน นอกจากพาหมามาเดิน เนี่ย หิมะแรก หิมะ ตอนนี้หนาวมาก จัด จะเป็นแบบนี้แหละ นี่คือชีวิตการเป็นอยู่ ของคนที่นี่จะให้ดู เนี่ยเป็นแบบนี้แหละนะ ใครอยากมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบ้าง ไม่ได้อยู่สุขสบายนะคะ เวลาหนาวหนาวจัดมาก เวลาร้อนก็ร้อนมาก เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละ ให้ดู นี่คือชีวิตในต่างแดน บ้านเราดีที่สุดนะคะ ประเทศไทยดีที่สุด ถ้าอยู่บ้านเราสบายแล้วไม่ ไม่อยากแนะนำมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่ามันลำบาก ไม่ได้สุขสบายอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะ นี่ นี่คือเมืองไวมาประเทศเยอรมนี นี่ห้างริส ห้างริสนะคะ เนี่ยจะไปซูเปอร์ที่มาร์เก็ตที่นี่เป็น เป็นห้างเล็กๆ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างเล็กๆ ที่นี่ถ้าถึงสองถ้าถึงหนึ่งทุ่มแล้วจะไม่มีที่ขายของแล้วนะ ทุกที่ทุกอย่างจะปิดหมด ที่นี่ร้านขายของชำหรือร้าน อ่า เหมือน ซูเปอร์เล็กๆแบบบ้านเราอ่ะ เหมือนเซเว่นเหมือน อะไรนี่จะไม่มีนะคะ มีแต่ มีแต่ซูเปอร์ที่แบบขนาดใหญ่หน่อย เนี่ยขนาดอย่างเงี้ย ขนาดกลางๆ แบบบ้านเราก็ใหญ่กว่าโลตัสเอ็กเพรสหน่อยหนึ่ง จะเป็นแบบนี้แหละ แต่เป็นร้านค้าเล็กๆ ร้านขายของชำของโชห่วยของเขาไม่มี โอเค แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย